บัดนี้สิพ่อเอาพี่น้องเข้าไปฟ้อนมวลมวลในรูปแบบเซิงบังไฟสลาลา เซิง ฟ้อนพี่น้องฟ้อน เจ้าอาจารย์หมอแคนเจ้า เซิง ฮึ
โอ้ ย โอ้
เออห้องซอยกัน
ย โอ้ ย
เฮ้อ เจ้าพี่น้องเจ้า เอวหมอแคนไหม โอ้ อ่อนซ่อนเนาะโอ้ <laughs> โอ้ย มามันเดาได้ไหมหมอแคนพูดเนี่ย อ้าว ฮึ ฟอนหวานหวานใส่เสียงพิณมวลมวล เฮ้ย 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 หมอแคน อย่าไปกวนเขา เขาให้จื้อท่าฟอนบ่ได้อยู่น่ะ เออ มีบ่นอนั่งล่ำบุญบังไฟบ้านเฮามีบ่ มีบ่ ห่วยห่วย โอ้ย บ่ได้เมื่อยเป่าแค้นดอก เมื่อยเดา อ้าเจ้าทอเป็ดเจ้า หมอแค่จะได้ขึ้นมางำเมื่อพินเบิดมานี่ไหม มือนี่พี่น้องมาหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องด้านหน้าเวทีและพี่น้องทางไลฟ์สด เออ มวนเสิร์นน้ำกันในช่วงนี้ช่วงโชว์วัฒนธรรมจากทีม